สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเลมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกรานะครับ กับอุณหภูมิเลขหลักเดียวมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เข้ามาปัดดอกมูซันคิง ตอนนี้น่าจะประมาณสักสามทุ่ม เพราะอากาศมันเย็น มันก็เลยบานดึกหน่อย ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกัน บานน่าจะหมดแล้วในรุ่นแรกนะ ในชุดใหญ่นะ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่ เนี่ยชุดเนี้ย ถือว่าเป็นชุดใหญ่ของแปลงเลย ก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมะเขือพวงอยู่ ก็รอเป็นรุ่นที่สองเนี่ยรุ่นนี้นะครับ มะเขือพวง หางแย้ก็ไม่สวยดี ตอนเนี้ยเรื่องการให้น้ำเนี่ยต้องพึงระวังนะ วันเนี้ยผมอยากมาคุยเรื่องการให้น้ำในอุณหภูมิที่เจเหล็กหลักเดียวนะครับ หนาว ผมอยู่ที่บึงกาฬนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อยู่ที่บึงกาฬเนี่ยดูขนาดดอกเห็นไหม ตอนนี้สามทุ่มแล้ว มันน่าจะไปบานเที่ยงคืน คือมันเป็นปกตินะครับ เป็นปกติไม่ผิดปกตินะ ถ้าอากาศหนาวแบบนี้ แต่ถ้าอากาศอยู่ประมาณสักยี่สิบต้นๆถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็จะบานปกติในช่วงหกโมงเย็นไปจนถึง สองสามทุ่ม ก็บานเสร็จหมด แต่ถ้ามันหนาวอย่างนี้มันก็จะเริ่มบานตอนสามทุ่ม เราก็ต้องออกมาปัดช่วยเขา เพราะหนาวๆอย่างนี้เกสรมันไม่ค่อยฟุ้ง เราต้องมาปัดนะครับ ต้องมาปัดนะ ก็ช่วงหนาวๆแบบนี้น้ำ น้ำที่สวนให้ไม่ขาดเลย ไม่ให้หน้าดินแห้งเลยนะ ตอนนี้หางแย้ก็ยังทรงๆตัวอยู่ มีการพัฒนา มีการพลิกลูกนะ ลูกเล็กๆก็เริ่มมีเกล็ด มีอะไรหางแย้ก็เริ่มไม่สวย เนี่ยรุ่นที่บานตอนนี้อยู่ น้ำเปิดสองหัวแบบนี้ สองหัวแบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบนาที ถ้าวันไหนมีลมก็ยี่สิบ วันไหนไม่มีลมก็สิบห้า ทุกปีถ้าอากาศมันปกติ มันไม่หนาวแบบนี้ เราก็จะทำการเบาน้ำใช่ไหม ที่เราเคย เคยได้ยินกันมาว่าเบาน้ำลงเพื่อให้ดอกมันติดดี แน่นอนถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเบาน้ำกับสภาพอากาศที่หนาวแบบนี้นะ เรียบร้อย เพราะปีก่อนผมเบาน้ำมันหล่นที่พื้น ไปซะส่วนเยอะเลย กับปีก่อนๆนู้นหนาวแบบนี้เหมือนกัน แต่น้ำไม่ได้เบามันติดดีเนี่ย ก็เลยเดินแนวทางแบบเดิมที่เคยทำมาก็คือน้ำไม่ขาด ไม่ได้เว้นน้ำนะครับ เปิดวันเว้นวันตลอดเลยในช่วงที่อากาศหนาวแบบนี้ ส่วนหมวกดอกผมก็ยังไม่แกะออก ผมเก็บหมวกดอกไว้เพื่อที่จะบังลม เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยบังลมกับผลอ่อนๆแบบเนี้ย ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้มันแห้งมันอะไรหลุดร่วงลงเอง ถ้าไม่หลุดไม่ร่วง หางแย้ไม่สุดแล้วเราค่อยมาแกะก็ได้ โอ้โหบานบานน้อย ผึ้งก็ไม่ค่อยจะมีเพราะว่าฉีดยาแมลง ต้องฉีดยาแมลงยาหนอนนะครับยาเพลี้ย ไอตัวดอกอย่างนี้เพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่นเข้านะครับเข้าทำลายเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนู้น ต้นนู้นน่าจะบานเยอะ แปลงนี้มีมูซันคิงอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบต้น ประมาณนะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบต้น ก็ติดดอกปีแรกนี่แหละต้นประมาณนี้แหละติดดอกอยู่ประมาณสักร้อยต้นประมาณนี้นะครับ ประมาณร้อยต้นใบก็ โอเคอยู่ตอนนี้ใบอ่อนเริ่มแตกออกมาแล้ว ผมก็จะทำการฉีดกดใบด้วยศูนย์ ห้า สอง สาม สี่เพราะฐานใบผมยังดีอยู่สังเกตดูใบเก่า ใบเก่ายังดีอยู่เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะกดยอดได้ โดยที่ไม่ให้มียอดเลย ก็สามารถทำได้เพราะฐานใบเก่ามันดีแต่ถ้าสวนไหนเจอลมแรงฐานใบเก่าร่วงเยอะในตอนที่ทำดอก ก็จำเป็นที่ต้องปล่อยดอกอ่าปล่อยใบ ให้มันออกมาสักหน่อยนึงแล้วค่อยฉีด อ่ากดเขาฉีดให้เขาแก่ ก็จะมีผลเสียตามมาก็คือเมื่อใบออก อาหารก็ถูกแย่งไปเพราะฉะนั้นเราต้องลดจำนวนดอกลงอาจจะต้องแต่งดอกออกสักหน่อยนึงเพื่อให้สอดคล้องกับอาหารที่มีบนต้น นะครับ นี่ ก็ยังอยู่ดีอยู่ ที่ลูก ที่ลูกที่ดอก ก็จะฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วก็ออกซินบวกกับ อะโทนิก แล้วก็น้ำตาลทางด่วน เสิร์ฟเขาสักหน่อยนึง ครับเนี่ยจะฉีดเร็วๆนี้แหละรอเขาบานเสร็จเนี่ยก็จะฉีดเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ฉีดให้เขาเนี่ยเราไม่รู้ว่าอาหารเขาพอไม่พอเราก็ต้องเติมไว้ก่อนอาจจะเพิ่มต้นทุนสักสักเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจนะครับ เพราะปีนี้อากาศมันสวิงอ่ะมันหนาวหนาวหนาวก็ขึ้นหนาวกลางวันร้อนอ่ะนะ โหผมนี่เป็นหวัดดูดอกช่อนี้ ดอกช่อนี้สวยเลยนะครับดอกช่อนี้สวย ต้นมีการตัดแต่งยอดนะครับมีการตัดแต่งยอดที่ท่านผู้ชมเห็นมันดูเล็กๆเตี้ยๆใช่ไหมเป็นพุ่มกลมๆอ่ามีการตัดแต่งยอดข้างแล้วก็ยอดข้างบนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตำแหน่งที่ตัดแต่ง อย่างเช่นกิ่งนี้มูซันคิงมันจะขึ้นแข่งกันเป็นเป็นต้นสน ใครที่ปลูกมูซันคิงอยู่เนี่ยครับก็จะ รู้ดีเนาะแล้วก็มีการทำการตัดยอดตรงนี้ออกเพื่อให้กิ่งข้างมันยืดออกไป ส่วนข้างบนข้างบนเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็น ตรงนี้ ก็ตัดยอดออกไปหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยตัดออกไปหนึ่งครั้งข้างบนก็ โอเคอยู่ น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์รู้ผลว่าจะอยู่จะไปจะติดมากติดน้อยนะครับน่าจะพลิกลูกให้เราได้เห็นหางแย้น่าจะไม่สุด อ่าน่าจะได้แต่ง น่าจะได้แต่งดอกอีกรอบหนึ่งนี่ยังไม่จบนะครับตัวนี้ก็คือเราจับเป็นตัวประกันไว้ <coughs> ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยดอกเยอะๆ ก็ไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับก็ไม่ก็ไม่ได้เอาทั้งหมด ก็มีแต่งบ้าง ไม่รู้จะปัดยังไงเพราะมันบาน กระจึงเดียวเนี่ยครับมันบานแค่เนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยมันบานแบบเนี้ยมันบานไม่ออก อากาศหนาวน่าจะอีก พักๆหนึ่ง น่าจะประมาณสัก สามสี่ วัน เนี่ยแล้วก็มาปัดช่วยเขา แต่ปีก่อนปีก่อนคือของผมมันบานชุดใหญ่ในในช่วงนี้เนี่ยหนาวๆแบบเนี้ยเลขหลักเดียวหกองศาเจ็ดองศา มันก็เลย ผสมไม่ติด เราก็เลยเฟลไปซะส่วนใหญ่ <coughs> ก็ไปได้รุ่นน้องแทนนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่ก็บานไม่ทันบานไม่ออก ถ้าเราปัดเกสรแล้วมันไม่เหนียวอ่ะนั่นแหละคือ <laughs> โอกาสติดไม่มีหรอกนะครับน้อยนะครับโอกาสติดน้อยมากถ้ามันไม่เหนียวนะ นี่เราก็ปัดช่วยเขานี่ โอ้ย ไม้กวาดผมพังไปแล้ว โอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวจริงครับบ้านผมบึงกาฬหนาวจริง ก็แต้มแต้มแตะแตะไปทำไปงั้นแหละนะครับเพื่อความสบายใจ บางทีก็ปล่อยไว้เขาอาจจะติดดีกว่าเราปัดก็ได้ก็ไม่รู้นะครับ เห็นเขาทำกันแล้วก็ทำตามไป อืมข้างบนนี่บานเยอะ ดอกรุ่นที่สองก็ออกมาพอสมควรอยู่นะน่าจะเท่ากันกับรุ่นแรกเลยเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน อ่าใครที่พลาดรุ่นแรกก็ลุ้นรุ่นที่สองนะครับรุ่นที่สอง ชุดนี้ที่เป็นหางแย้น่าจะตัดประมาณสักสงกรานต์ไหมเก้าสิบวัน เก้าสิบวันประมาณสามเดือนเนาะสามเดือนตอนนี้มกรามกราก็กุมภามีนาเมษาประมาณ ประมาณสงกรานต์ สงกรานต์เนาะเพราะ บ้านเราน่าจะตัดตัดแก่น่าจะไม่ตัดสุก เพราะเห็นเขาตัดกันเขาก็ตัด ตัดเนื้อเนื้อแก่ <coughs> อืมโดนลมใบก็ มีเฉาๆไปหน่อยนึง ไม่ได้ให้น้ำสองวันแล้วเนี่ยเพราะว่า ติดธุระนะครับติดธุระ พรุ่งนี้น่าจะเปิดน้ำมันเป็นเพราะมันไม่ใช่วันให้น้ำด้วยเมื่อเช้าเนี่ยไม่ได้ขึ้นน้ำมันก็เลยบานบานออกยากๆถ้าเมื่อเช้าเปิดน้ำมันก็น่าจะบานดีกว่านี้อยู่ แต่ดินก็ไม่ได้แห้งมาก โอ้ยหนาวหนาวหนาว ฐานใบเก่าเนี่ยฐานใบเก่ายังสี สีเข้มอยู่เนาะยังสีสวยอยู่ ปีนี้ลายแดงไม่ได้แตะนะครับลายแดงไม่ได้แตะเลยเพราะฉีดยาป้องกันไว้ตั้งแต่แรกรู้แล้วเจอทุกปี นะไม่พลาดเลย โอ้ เนี่ย เริ่มหมวกเริ่มหลุดละ ไม่รู้จะติดไหมนะรุ่นเนี้ยเพราะบานเพราะบานตอนที่ อ่าเลขหลักเดียวอะบานประมาณสักหกองศา หกองศาเจ็ดองศานะครับ ทำทุเรียนเมืองหนาวก็ทำใจ ทำใจ มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเว้นอาจจะเว้นปีนะเพราะปีปีก่อนผมก็ อ่าจริงๆอ่าผมตี ทุเรียนผมทั้งหมดเนี่ยผมจะได้น่าประมาณสักยี่สิบตัน เอาจริงๆมันได้ประมาณสักสองตันกว่าๆสามตันเองนะได้น้อยมากนะครับ แต่ปีนี้ผมก็ตีคร่าวๆไว้ก็น่าจะประมาณสัก ไม่รู้อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเห็นเห็นตอนที่มันขึ้นลูกขึ้นอะไรก่อนนะ จะได้รู้เพราะว่าแปลงใหญ่ผมอะ แปลงใหญ่ <coughs> แปลงใหญ่มันมี ต้นป่วยไปครึ่งนึง นะครับต้นป่วยไปครึ่งนึงเดี๋ยวผมจะอัปเดตเนาะทำการรักษาปีนี้ก็เลย ไม่ได้ทำลูกไปครึ่งสวน นะครับประมาณสักแปดสิบต้น <coughs> โอ้ยหนาวมาก ดูต้นนี้หน่อย อ่าบานอยู่นะบานอยู่บานอยู่ บานแล้วก็ปัดช่วยเข้าไป โอ้ดูดอกเห็นไหมครับเนี่ยดอกที่มันเป็น รุ่นสุดท้ายที่เราจะเอาถ้าไม่ได้รุ่นนี้ก็คือพอใส่ปุ๋ยทำใบเลยแต่งกิ่งแต่งอะไรทำใบใหม่ นี่ถ้าไม่ได้รุ่นนี้นะครับ รุ่นเนี้ย ที่สวนไข่ถ้าไม่ได้รุ่นนี้ก็ปล่อยเลย เพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันก็มาอีกอยู่หรอกหลังรุ่นนี้มันก็มีอีก แต่มันจะ คือ อืมเราจะทำช้าทำเลททุกปีมันมันไม่เป็นผลดีอ่ะเราต้องทำก่อน จริงๆผมอยากเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำนะแต่ต้นมันไม่พร้อมเพราะปีแรกที่ผมเคยบอกแหละว่าทำทุเรียนเราทำปีแรกช่วงไหนปีต่อไปมันก็จะออกช่วงเดิม เพราะฉะนั้นในการทำดอกปีแรก ตั้งระบบให้มันเลยว่า ต้องออกก่อนปีใหม่นะต้องออกเดือนพฤศจิกาประมาณเนี้ย ตั้งให้มันเลยว่าให้มันออกเดือนนี้ เราก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จสรรพให้มันออกดอกก่อนปีใหม่ให้ได้เพื่อที่จะมาหนีหนาวหนีแล้งนี่แหละ นะครับ ใครที่ว่าทำธรรมชาติธรรมชาติได้แต่ราคามันล่ะ ใช่ไหมเราเราต้องนึกถึงเรื่องของราคานึกถึงเรื่องของการทำง่ายด้วยนะถ้าถ้าในฤดูมันก็ทำง่ายก็จริงแต่ว่ามันก็เสี่ยงนู่นไปเจอแล้งเจออะไรมันก็จะได้ตัดลูกโอ้โหนู่นนะ เขาทำใบชุดหนึ่งเขาตัดอะไรกันหมดเสร็จแล้วตัวเองยังไม่ตัดลูกเลยใช่ไหมมันก็ช้าไปทุกๆปีถ้าเกิดเราทำเร็วมันก็ได้เร็ว โอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตมูซันคิงเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะอัปเดตหมอนทองอีกนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าแปลงหลังบ้านแปลงที่มีตอไม้เนาะของเคยลงคลิปไปแล้วล่าสุดนะประมาณสักสองอาทิตย์ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหางแย้มันเป็นยังไงเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน หนาวมากนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ ได้ทุกคนได้ทุกสวนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ